สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามากินอาหารกันนะเรามากินข้าวเที่ยงกันนะครับ ดูน่าสิครับเขาเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่นะครับ คนนั้นเฟรนคนนั้นเฟียสนะครับ แล้วตอนนี้มากับญาติมากับตากับยายแล้วก็น้านะครับ ถ้าวันนี้อากาศดีมากเลยครับทุกคน คือถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ รับรอง ก็คือเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะครับ คือช่วงนี้วิวดีมากดูสิ มีวิวทิวทัศน์สวยงามตระการตา สวยมากครับทุกคน ใครอยากมาเที่ยวก็คืออยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ